สวัสดีค่ะน้ำค่ะมาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะ มื้อนี้กามาจากกับน้ำอีกค่ะมื้อนี้เพื่อนๆมื้อนี้เป็นวันที่8สวิตนะโอ้จุดี
C'est ça.
มื้อนี้เป็นวันที่8เนาะเพื่อนๆเดือน
Ouais, oui.
สิงหา2024เนาะค่ะน้ำยังอยู่ในทะเลอยู่เนาะค่ะเพื่อนๆมื้อนี้สิไปนอนตรงนี้เดี๋ยวน้ำจะถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะน้ำจะถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อ ตอนนี้มันบ่มีลมเด้อเพื่อนๆเดี๋ยวน้ำจะถ่ายให้เบิ่งว่า นี่พวกน้ำ เอาใบเรือขึ้นเฉพาะ ใบเรือใหญ่เนาะค่ะใบเรือน้อย หุบไปแล้วเพราะว่ามันบ่มีลมเพื่อนๆมันบ่มีลม มันก็เฮ็ดให้ เรือเฮามันบ่ไปหน้ามาหลังเนาะค่ะก็เลย เอาลงแล้วก็เปิดเครื่องเอา เนาะค่ะเนาะเอาเดี๋ยวหมุนมาทางนี้เพื่อนๆ ตอนนี้ เมื่อวานนี้น้ำไปนอนอยู่ที่แกลนแกนองเดอ มูยาชยา ลืมซื้อเนาะค่ะเนาะลืมซื้อมาพวกน้ำไปนอนอยู่ไสเนาะค่ะเนาะแต่ว่าตอนเช้ามาพวกน้ำไปเติมน้ำมันอยู่ที่ ปอก ปอก เก ปอกโกฮอล สมาเต็ง
Encore l'île de Porquerolles.
ไปอยู่เกาะไปเติมน้ำมันอยู่เกาะ ปอกโกฮอลเนาะค่ะเนาะไปเติมน้ำมันอยู่นั่น แล้วก็มื้อนี้สิ ไปตรงนี้ อยู่ติดกับตุลงเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวนำสถานให้เบิ่งเด้อเพื่อนๆเด้อ ปึ๊บปึ๊บ แรกนี้สินอนอยู่นี่เด้อเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ใส่เครื่อง ใส่มอเตอร์พร้อมแล้วก็เอาใบเรือใหญ่กางไว้เพื่อบ่ให้ เรือมันซัดมันเซหลายเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะแล้วก็น่าจะไปถึงที่พักนอนมื้อแลงนี่ตอนเที่ยง 10 นาทีเนาะค่ะตอนนี้ 10:35 อีกชั่วโมงกว่าๆบ่แม่น อีกชั่วโมงนิดๆแม่นบ่ อีกชั่วโมงกว่าๆล่ะเพื่อนๆก็จะไปถึงจั่งใดเดี๋ยวน้ำจะถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆเบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะเนาะ เอาค่ะตอนนี้เพื่อนๆน้ำถึงที่ จอดนอนเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวน้ำจะถ่ายบรรยากาศโดยรอบให้เบิ่งแต่ว่าตอนนี้มันเที่ยง 40 นาทีแล้วน้ำจะเฮ็ดแนวกินเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะน้ำจะเฮ็ด พาสต้ากับซอสมะเขือเทศเนาะค่ะเนาะ
Peut-être décaler genre l'autre
อ่ะ เที่ยบอกว่ายับออกแน่ฉันบ่อยากเข้ากล่องว่าซั่นเด้ <laughs> น่าจะยับออก สิมีคำซะ
Ouais, c'est bon. Quand je crois.
ต้องบอกว่าเรือมันลำน้อยนะเพื่อนๆ น้ำจะต้มน้ำแล้วก็ใส่เกลือใส่ ต้มเส้นพาสต้าก่อนนะคะ น้ำมันใส่หน่อยๆเดี๋ยวมันสิเบิด เราจะบอกว่าเดี๋ยวน้ำจะถ่ายของกินให้เบิ่งนะเพื่อนๆอย่างที่บอกว่าเรือมันลำน้อยเนาะค่ะของพวกนี้ก็คือของที่มันใส่ปิดแก๊สใส่ปิดอ่างล้างจานเนาะค่ะเนาะน้ำก็เอามากองไว้นี่ซะก่อนเพราะว่าน้ำจะเฮ็ดแนวกินเนาะ อันนี้ก็เป็นพวก กับข้าวเช้าเนาะค่ะขนม นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมันฝรั่งบด ช็อกโกแลต ชา อันนี้ก็จะมีครีม นั่นครีมนี่นะคะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นถ้วยซ้ำน้ำใส่ไว้แบบนี้ก่อนนะคะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสต๊อกขวดเปล่า ขวดน้ำเนาะค่ะเดี๋ยวน้ำจะกรอกแล้วก็แช่ใส่ ตู้เย็นไว้เนาะค่ะอันนี้ก็จะเป็น เส้นพาสต้า น้ำจะเอาแบบที่มันสุกเร็วที่สุด3นาทีประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้6นาที น้ำจะซื้อมาอีกแบบนึงที่มันใส่แค่3นาทีมันก็สุกเนาะค่ะอันนี้ก็จะมีไข่ อันนี้ก็จะเป็นที่ล้างจานเนาะค่ะอันนี้ก็เป็น สต๊อกกับข้าว น้ำจะเอาให้เบิ่งกัน
Le fusil.
อันนี้จะเป็นสต๊อกกับข้าว
Papa, il avait des poissons.
สต๊อกกับข้าว เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะสามีนำแล้วอยากได้ปืนยิงปลาเดี๋ยวเปิดให้เบิ่งใหม่เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็จะเป็นพาสต้าที่น้ำบอกว่า น้ำซื้อที่มันใส่เวลาแค่3นาทีเนาะค่ะเนาะทัวมินิ นี่จะเป็นขนมปัง แล้วน้ำก็จะเอาออกไปกินตอนนี้ละค่ะ ตอนเที่ยงนี่ละ แล้วอันนี้ก็จะเป็น น้ำส้มเนาะค่ะกินมื้อละ กินคนละซอง เอาไป ซองแบบนี้นะคะเพื่อนๆ กินมื้อละซอง คนละซองต่อมื้อเนาะ อันนี้ก็เป็นพวกขนมปัง ในนั้นก็จะเป็นพวกอาหารที่สำเร็จรูปเนาะค่ะเพื่อนๆนี่ละ อันซองนี้ก็จะมี เต็มคือกันเนาะค่ะเนาะ อาหาร นม น้ำส้มมาม่า แล้วก็ในซองนี้ในอันนี้ก็จะเป็นพวกขนมขบเคี้ยวขนม หวานพวก บิสกิตทั้งหลายเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นพริกหวานเนาะค่ะพริกหวานย่าง แล้วน้ำก็จะมาสับแล้วก็เอามาใส่กับน้ำมันมะกอกเกลือ กระเทียม ใบบาซิลิกนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ หั่นกระเทียม แล้วก็เบิ่งหม้อไปนะ <laughs> ย่านเรือมันโค้งเพื่อนๆ แต่ว่าเตาแก๊สมันก็จะ เป็น balance เป็น มันสิ balance ของมันเองอะเพื่อนๆแต่ว่า เนื่องจากมันเป็นน้ำร้อนเนาะน้ำก็ย้าน อันนี้เป็นพริกหยวกเนาะค่ะ น้ำหั่นชิ้นน้อยๆ น้ำก็จะเอากระเทียมใส่ กระเทียมสด อยู่นี่เราต้องประหยัดน้ำนะเพื่อนๆ น้ำที่ใส่ในเรือนี่ เป็นน้ำดื่มเนาะค่ะ เป็นน้ำดื่มได้ พวกน้ำสามารถบรรจุได้200ลิตรเนาะค่ะ ก็อาบน้ำไปนำ <laughs> เฮ็ดกับข้าวไปนำ ดื่มน้ำเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นซอสสำเร็จรูปเพื่อนๆ สิมานั่งเฮ็ดบ่ได้ คือเฮ็ดอยู่บ้านก็บ่ได้ดอกค่ะเพื่อนๆ มันเปลืองแก๊ส เราต้องเอาอิหยังที่มันแบบ เร็วๆ เก็บขวดไว้เพื่อได้ใช้ประโยชน์ พริกหยวกน้ำนำก็จะมา แต่งเกลือหน่อยนึงนะคะ ฮ้อน ทากับขนมปังได้เพื่อนๆแซ่บ เสร็จแล้ว ฮ้อน มื้อแลงนอนนี่เด้อค่ะเพื่อนๆ มา กำลังสิกินข้าวค่ะพ่อแม่ อันนี้เป็นหาดเพื่อนๆ เรือกำลัง เขามาจอดนอนเนาะค่ะเพราะว่ามื้อแลงนี่มันจะมีพายุเพื่อนๆ เอาค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็ จะ 2 ทุ่มแล้วค่ะเพื่อนๆน้ำเองก็บ่ทันได้กินข้าวดอกค่ะแต่อาบน้ำเรียบร้อยแล้วเพราะว่ามันมีลมเนาะค่ะ ลมค่อนข้างแรงมื้อนี้ คืนนี้คิดว่าจะมีลมค่อนข้างแรงแล้วก็ น่าจะ มีจนถึงประมาณตี 1แล้วก็น่าจะสงบลงเนาะค่ะเนาะแต่ว่าพวกน้ำก็อยู่ในที่ที่ เขาเอิ้นว่ามันที่ที่ป้องกันลมแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆมานอนแต่ละมื้อเราก็ต้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่า หม้องใดที่มันจะป้องกันลมป้องกันคลื่น มันมาหม้องนี้เราก็จะไปเกาะนี้มันมาหม้องนี้เราก็จะไปนอนอีกฝั่งหนึ่งจั่งซี้นะเราต้องเบิ่งไปจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะเพื่อนๆอีกจักหน่อยน้ำก็จะ ไปเฮ็ดแนวกินแต่ว่ายังบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินเนาะ ก็บ่ทันได้หิวปานใด <laughs> ตุ่มน้ำจะบอกว่าเพื่อนๆตุ่มน้ำมันก็ขึ้นอีกแล้วเนาะค่ะเพราะว่าน้ำไปพาย อยู่ฝรั่งเศสเขาจะเอิ้นว่า paddle เนาะค่ะน้ำไปพาย แล้วก็ไปตากแดดนิดนึงเนาะค่ะก็ เริ่มเป็นตุ่มขึ้นมาอีก
2h30.
ถ่ายให้เบิ่งแบบนี้แล้วก็ น้ำก็กินยาเรียบร้อยแล้วก็ทาครีม เรียบร้อยแล้วแต่ว่าครีมมันเสียอย่างเดียวคือเวลาเราทาแล้วมันเหนียวเพื่อนๆเวลานอนก็
Midi, une demi-heure.
มันนอนบ่ค่อย ดีอะมันเหนียว มันเหนียวอีกอย่างเวลาเรานอนทะเล ตัวเราก็จะรู้สึกว่าตัวเราเหนียวอยู่แล้วอะนะ นั่นล่ะค่ะเพื่อนๆจั่งใดน้ำก็ ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพเนาะค่ะเนาะแล้วก็พ้อกับน้ำใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าว่าน้ำจะไปนอนหม้องใดเนาะค่ะเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย